เพราะว่าตอนไอ้บอสโดนแดกอะมันแดกหน้าห้องนะแต่มันไม่เข้ามาทำอะไรกู
กันไว้ก่อน อุ้ยแล้วใครเปิดห้องเนี้ย
โอ้โฮ
กูกูกู
อุ้ยมึงเห็นไหมนะ สวัสดีครับผมนะตอนนี้ผมอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Roblox นะแล้วก็อยู่ในแบบที่มีชื่อว่า
ฮัลโหลฮัลโหล
The Mimic ครับผมนะแล้วก็ตอนนี้มีพี่กรณ์แล้วก็มีพี่ไนท์เล่นด้วยในทีนี้อันนี้ผมไลฟ์สดอยู่ครับผมนะถ้าเกิดเดี๋ยวผมเอาไปลงคลิปเดี๋ยวผมไปลงใน
ฮัลโหลฮัลโหล
YouTube นะคิดดูก่อนเดี๋ยวคิดดูก่อนมาดิพี่พี่กรณ์พี่กรณ์อยู่ไหนมายืนตรงนี้ดิไอตรงหน้าหอศิลป์ดิมาดิ
อันนี้เป็นภารกิจหาพี่กรณ์ให้เจอนะ
หาพี่กรณ์ที่คุณเดินอยู่กับมึง
เออผิดเลย
ภารกิจที่ คนเล่นด้วยได้ไหมครับไม่มีเพื่อนเล่นเลยอ่าได้ครับถ้าเข้าทันนะ เข้าทันก็เล่นนะเข้าไม่ทันกูไปก่อนละอ่ะมาแล้วอ่ะกูขอห้าคนเลยมาเออมาแล้วกูไปแล้ว อุ้ยเกลียดรอละคนคนที่อยู่ในไลฟ์ผมขอโทษนะขอโทษนะกูดีแล้วคำเตือนนะเกมนี้มันมีไฟกระพริบนะแล้วก็ไฟกระโดดร่มคือเหี้ยอะไรแปลอะไรมาให้กูเนี่ย
Jump scare ไอ้สัส
อ๋อมันหมายถึง jump scare ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มนะสี่ทุ่มครึ่งแล้วดูซิว่ากูจะอยู่ได้ยาวขนาดไหนอันนี้บทที่สองนะมันน่าจะมีแค่บทเดียว ก็เรียกว่า chapter สองน่าจะมีแค่บทเดียว บทเริ่มกูไม่รู้กูข้ามแล้วกูไม่สนแล้วกูจะมาเล่นเนื้อเรื่องแล้วเนื้อเรื่องที่แบบไม่ค่อยเข้าใจอะ
ไอ้ปอน มึงอยู่ไหนเนี่ยกูเห็นมึงคนเดียวเนี่ย
นี่ไง อุ้ย
กูเห็นมึงผ่านกล้องอ่ะ
อ้าวนี่มึง
กูเห็นแล้วนี่ไงเห็นเห็นพี่ไนท์แล้วไอ้ไนท์ตัวมึงเตี้ยดีนะปกติตัวสูงนะแล้วก็เจอพี่กรณ์ละพี่กรณ์เอ้าพี่กรณ์ไปไหนอ๋ออยู่นี่
อ่า ไม่กูตัวเองไม่ได้ไม่แล้วตอนแรกมีห้าคนไม่ใช่เหรอ
เออตอนแรกมีห้าคนไปตอนนี้มีกี่คนนะ เอ้าไอ้เหี้ย
คอมระเบิด
ทำไมมันมีอยู่สามคนนะไอ้หายไปไหนหมดอีกสองตัวมันต้องเข้าประตูไหนกูว่าประตูนี้นะเด่นๆอยู่อันเดียวมีไฟด้วย
ไม่กูว่า มันให้มึงกินเนี่ยแหละ
เอาเข้าไปได้อุ้ยเข้าได้มันเดินชนมาเลยเนี่ยกูมาแล้วเขาบอกให้ค้นหารหัสนะ
เป็นไงกูบอกแล้วกูรู้อยู่แล้วว่าตอนนี้ทำได้เห็นปะมึงอะมัวแต่เดินเรื่อย
โอเคโอเค โอเคโอเคโอเคได้ได้ได้เขาบอกคำแนะนำครับผมนะสินค้าสินค้าคงคลังเออแม่งแปลไทยได้เยี่ยมมากกดชีกดจีเพื่อเออแม่ง
ของคลังเหรอ คนจริงวะเนี่ยคนจริงหรือเปล่า
มันบอกสินค้าคงคลังอ่ะมันให้หาอะไรสักอย่างหนึ่งไปกูเดินหาก่อนอาจจะเจอก็ได้นะตอนนี้กูเล่นมันเป็นแบบภาษาไทยอุ้ยกุญแจ อุ้ยเจออะไรกุญแจแล้วเนี่ยอยู่บนโต๊ะเนี่ยเมื่อกี้ของของมึงขึ้นปะหรือต้องเก็บ
เอา
อ่ะขึ้นอยู่
แยกกัน อ่าโอเคงั้นก็ประตูนี้แหละ
ผมแยกว่ะ
เฮ้ยมันมันมันทำดีขึ้นนะเนี่ยเพราะว่าเมื่อก่อนกูจำได้ว่า
จริงอุ้ย
มึงเก็บไปทุกคนโอ้โ
นี่
มึงเอากุญแจไป
ห
เอาเก็บศพเหรอ
ขายตูดมาดิไปดิเอากุญแจไปขายตูดดิ
หมดแล้วมันต้องเปิดทุกคน
โอ้มันน่าขับหลอนเลย
มันบอกว่าฉันจะไม่พักผ่อนจนกว่าจะหาสิ่งที่โอ้
โอ้
จะหาสิ่งที่เกิดขึ้นได้แล้วไอ้ที่กูตกใจเลยสัตว์ไม่มีการซูมอินด้วยอย่าตื่นนะตื่นกูต่อยให้หลับต่อได้สัตว์
หน้ากูเอียงเลย เหมือนถูกดึงหน้าไป
จริง
จ้องหน้า
มา
ชอบ
อ่ะ
เอาแล้วกูอยู่ไหน
โอ้ยเสียงเอฟเฟกต์เอ้าแล้วกูอยู่ไหนเนี่ย ดวงจันทร์โอ้นี่อ๋อนี่กูขับเรืออยู่เหรอกูต้องหันด้านไหนอ๋อด้านนี้โอเคมา
เรียกดวงจันทร์นึกว่าโซอิเตอร์
อุ้ยเออว่ะดวงจันทร์แม่งเหมือน Soul Eater เลยเฮียอุ้ยอะไรอะ เอเหมือนกูรู้สึกเหมือนเรือมันจะหยุดนายก่อนใช่ปะ
เพลงเปิดได้เปล่า คาเคนเปล่า
โอ้โหตัวเหี้ยเลยตัวเบลเลอร์
น้ำแมนหรือเปล่า
ไอ้เหี้ย โอ้โหแตกเรียบร้อย อุ้ย
ไอ้โดน
ตอนเนี้ย
มีมีเห็นมีเห็นฉากว่าโดนลากอยู่นะอ่ะเงียบแล้ว
ลากเหรอ โดนฉุดกระชากลากถูไปข่มขืนนะ
ลาก <laughs> ลากถูกไปทำอะไรต้องพูดหน่อยดิ ไม่พูดอีกรอบไปสัก <laughs> นี่นะพี่นายเพิ่งบอกนะว่าระบบมันทำดีขึ้นใช่ไหมนาย
อ๋อกด เฮ้ยถือเทียนได้หยิบเทียนได้
ไหนวะ
โอ้แล้วกูกด F พูดไอ้สัตว์มันนึงเปลี่ยนปุ่มมัน
เอ้ยเอาว่ะตอนนี้กด F เพื่อถือเทียนให้ผมนะก็บอกให้หาหาหนังสือใช่ป่ะ กด control เพื่อนั่งโอ้ย
หาหนังปก
ปกติ control มันนั่งได้ป่ะหรือมันนั่งไม่ได้วะเอ้ยนี่ครั้งแรกก็ได้ครั้งแรก
ไม่ได้
<laughs> บทแรกรู้สึกว่าจะนั่งไม่ได้นะเอาดิเปิดดิรออะไรอะ
เฮ้ย
เริ่มแล้วอุ้ยเดี๋ยวมีมีรอยเลือดนะเนี่ยไป
อุ้ย
<laughs> ยัดแผ่น
เออ
โอ้ย
เชีย
เฮ้ยมึงไปไหนกันมึงเรามึงไปกูตี้มึงไปไหนเนี่ย
กูเปิดรอเลย
อันนี้ไงก็ไปไปด้วยกันดินี่ไงมามาด้วยกันแล้วเนี่ย
เออ เดี๋ยวกูไปคนเดียวอีกแล้ว
ลองเดินดิ ปล่อยปล่อยไปคนเดียวก็เฮียแล้วก็เดินอยู่ด้วยกันนะเอ้ยห้องนี้เข้าได้กูเข้าก่อน เออมีหัวกะโหลก
ไอ้มีระฆังด้วย
ไอ้กอนลองเอาหัวโขกระฆังนี้ได้ปะวะ
โอ้โห
มันมุดเข้าไปได้ปะอุ้ยเหมือนจะได้นะอ๋อแต่ไม่ได้โอเคกูจะลองเลี้ยวซ้ายก่อนนะ
ไม่ได้ได้ ไปขวาร้ายนะไปขวาดีกว่า
มึงมาจากทางซ้าย
โอเคขวาร้ายเหรอโอเคไปขวาได้เพื่อนกูเชื่อมึงนะ
โอ้ร้ายจริงว่ะ
เฮ้ย
โอ้
มีอะไรเนี่ย
นี่ไง
ย
อันนี้ประตูอะไรอะใช่ได้ปะ กดเลยได้ปะ
โอ้หัวจุ่มทำไมเนี่ย
โอ้ยทำไมมันโตบู
<laughs> กูก็อยากรู้มันทำอะไรได้อะก็น่าจะให้หาหนังสือนะแต่ก็ไม่รู้หนังสืออะไรอะเราไปหาห้องอื่นดีว่าห้องนี้ไม่มีหรอก
เฮ้ย นี่รูปอะไรเนี่ยไก่จิบชา
ฮะ ไหนวะ <laughs> เออแม่งเหมือนไก่แดกชาเลยโอ้แม่งเกิดมาไก่จิบชานะ
โอ้ไก่ไก่ผู้ดีว่ะ
เออแม่งผู้ดีจัดเลยไปลองไปห้องอื่นไป
ชิไมชิเมะนาวะ
รูม วิส
<laughs> อ่านก็
ชา
คืออะไร
อ่านไม่ออก
นาวาว
ช่างไปก็เปิดประตู
วิว
มันได้
ไอ้
ไปแล้ว
ใจกู
The rat are poisoned by
ไอ้สัตว์เอา เอามาเอออันนี้อะไรอ๋อนี่ไงหนังสือบอกให้กดอ่านมึงอ่านดิในหมู่บ้านเล็กๆมีพี่น้องเด็กกำพร้าอยู่สองคนนะนะพี่สาวน้องสาวสองคนอยู่ในความยากจนแล้วหิวโหยอย่างต่อเนื่องอะ
well
ไอ้ไอ้กอนอ่านต่อดิกูไม่อยากอ่านละ
ทำไมอ่ะ
<laughs> กูเริ่มเขินตัวเองแล้วไอ้เหี้ยเมื่อไหร่วันผ่านไปลินก็มาถึงความคิดสุดท้ายแล้วมิโอะก็ต้อง
ฮะ
กินดีโดยไม่มีเธอคือเหี้ยอะไรเนี่ยภาษาไทยไม่แปลโคตรเหี้ยเลย <laughs> ของกูบอกว่าให้หาหนูพิษว่ะหาหนูพิษอ่ะไปะลองหาเลยอ่ะโอเคกูไปแล้ว
อืมกูลืมเลย
มันต้องเขาไม่ไม่เขาบอกว่ามึงอะต้องไปสั่นกระดิ่งเพื่อไม่ให้หนูแดกเปล่าวะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันอุ้ยแต่กูได้ยินเสียงหนูนะ
ประมาณนั้นแหละ
หนูมันอยู่ห้องเนี้ยห้องขวากูเนี่ย
บอกว่า
ห้องเนี้ยอุ้ยอุ้ย
หนูว่าหนูว่าติด
ทำไมมีเสียงหัวใจอ่ะกูถามกูถามแบบมึงมึงมึงได้ยินหรือเปล่าเสียงแบบเสียงเนี่ยได้ยินปะ
ได้ยินได้ยินแบบ
เฮ้ยเสียงอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันเริ่มมาใกล้ขึ้นแล้วว่า
เหมือนเป็นคนดูดลิ้น
<laughs> กูเห็นแล้วเฮ้ยไปถามพ่อมึง อ๋อ เกือบแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเสียงหายไปแล้วแซลมอนเดินไปแล้วนี่
ใครใครปิดไอ้สัตว์
ไอ้อ้วนชัวร์
งั้นกูไปนะ
เออไปเลยไปเลยเอาออกซ้ายนะออกซ้ายกูว่ามันอยู่ด้านขวาออกไป
ปุ๊บโอ้ย
มิว
ส่งไปจงอยู่
ไอ้บอสบอสมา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 
อ้า อะไรมาไปแล้วไอ้กอนชิบหายแล้วกอนห้องนี้ห้องนี้เขาได้ เฮ้ยไอ้กอน มึงจะแย่งกันเปิดกันปิดตรงนี้ มึงต้องมึงต้องฟังเสียงหนูอะมามามาปิดประตูปิดประตูเอากูแอบห้องนี้กันมึงไปเลยเจอกันไอ้กอน
มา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 
ไอ้กอนรีบไป
ไอ้กอนมันไปหามึงแล้ว
กูโอเคกูรู้ชะตากรรมไอ้กอนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่
อุ้ยโอ้โหแม่งเดินผ่านหน้ากูมาแล้วไอ้ไอ้กอนรอดปะ
เฮ้ยไอ้บอส
รอดรอดรอด
โอเคเพื่อนเออไอ้ไหนกูว่ามันต้องเป็นเสียงหนูแน่ๆเว้ยถ้าเกิดได้ยินเสียงหนูลองเข้าไปดูห้องนั้นอาจจะมีของ
ใช่ป่าวะ
เฮ้ยไอ้บอสปิดประตูดิมึงเปิดแต่เฮียไปดิ
มันไม่เข้ามาหรอกมั้งเอากูปิดให้อ่ะอ่ะกันกันไว้ก่อนกันไว้ก่อนกันไว้ก่อน
เอ้า
เพราะว่าตอนไอ้บอสโดนแดกอะมันแดกหน้าห้องนะแต่มันไม่เข้ามาทำอะไรกู
อุ้ยแล้วใครเปิดห้องเนี้ย
กูกูกู
โอ้ย ผมฟังโจ้ยผมฟัง
อุ้ยมึงเห็นไหมนะ
โอ้มันเข้ามาอย่างนี้เลยเหรอ
มึงเห็นไหมนะ กูเกือบเลย
ต้องทำอะไรต่อกูงงเนี่ย
ต้องออกแหละห้องห้องนี้ไม่มีห้องนี้ไม่มีอะไร
ภารกิจวางยาหนูของเรายังไม่สำเร็จเลยอะ
เออ
ไม่ต้องสั่นกระดิ่งเว้ย
เชื่อกูมึงต้องเดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ยินเสียงหนูกูว่าห้องนั้นมีของเว้ยไม่ใช่ห้องเนี้ย
น่าจะมีประเด็นนะ
อุ้ยหัวใจมาเออเสียงแปลกเสียงแปลกแอบก่อนแอบก่อน
เหนือแปลก
รอก่อนรอก่อน
ไอ้บอลไอ้นี่เดินผ่านไปแล้ว
ห้องนี้เปิดไปแล้วด้วย
มาแล้วนี่ไง นี่แน่นอนไปแล้วซิไปแล้วซิไปแล้วไม่รู้หรอกว่ากูอยู่เนี่ย หรือว่าเราไปเลยปะ
เฮ้ยเหมือนเราเหมือนเราเดินวนปะย้อนกลับมันย้อนกลับ
เฮ้ยมันเดินวนเนี่ยมันเดินกลับงั้นรีบตามตูดไปเลยปะรีบไปเลย
เฮ้ยอ่ะ
ตาม
ไอ้เหี้ยโอ้โห
กูกำลังจะบอกว่ามันเดินย้อนกลับมา
ขอโทษห้องนี้ไม่มี
ไอ้เหี้ยนี่ห้อง
อุ้ยเสียงหัวใจมาอีกแล้วแอบห้องนี้ก่อน
ปิดปิดปิด
อุ้ยทันไอ้เหี้ยไหนจะฆ่ากูไอ้สัตว์เออลองเปิดลองเปิดตู้ดูดิ
เออ เปิดดิเปิดตู้เปิดดิ
อาจจะมีของก็ได้นะ อุ้ย
เข้ามา
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โห
โอเคกูโดน
เอาไม่อยู่
โอ้โห
แด
มา
โอ้โหโอ้โห
ก
โอ้โหกูแอบเนียนมากกู
ไอ้สัส
กูแอบเนียนมาก โอ้ยโอเคก่อนไอ้กอนมึงรอดได้ไงวะ
กูมันวิ่งผ่านกูไปเลย
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวกูเราไปดูลึกๆนะต้องรีบแล้วล่ะ ไอ้
ไอ้บอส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 ลองห้องนี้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 
ก่อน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 ขวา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 กูแอบแล้ว
กูกูอยากลองอะไรหน่อยกูตายได้กูตายได้ มาดิ
อย่า อย่า อย่าอย่ากูได้ยินเสียงหนูแล้ว
ได้ไงวะ
อือหือกูไม่รู้จะชิดยังไงแหละกูเก่งตูดสุดฤทธิ์เลยมาอย่านะ โอเคดีแล้วเพื่อนแอบแอบไปตอนนี้กระจายแล้วตอนนี้กระจายตัวนะ ไม่มีนะ มันอยู่ห้องเนี้ยกูควร
เฮ้ยใครอยู่หน้าห้อง
ไอ้กู
ไอ้กอนรีบปิดเลยไอ้กอนปิดก่อนไอ้กอนเร็ว
กู กูใจไม่กูใจไม่กล้าพอไอ้สัส กูใจไม่กล้าพอไอ้สัส
แต่ว่าไอ้ห้องเฮี้ยนี่แม่งไม่ช่วยเฮี้ยอะไรเลย
โอ้ โอ้
บอกแล้ว
ย กูไปละ
คือว่ามันน่าจะเป็นไอ้ใน
ห้องที่มีเชือกหน้าประตูผีเข้าไม่ได้ครับอ๋อ
อ๋อ
อุ้ยก่อนก่อนก่อนเลยก่อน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 เฮ้ยอะไร
อ๋อนี่ไงมันมีสายสิญจน์อยู่นี่ไงไอ้กอน
นี่ไงนี่ไงจริงด้วย
เออว่า
จริงด้วย
อ๋อนี่ความรู้ใหม่นะอุ้ยอ๋อมันมามันมาหากูนี่เองเอาดิมึงเข้าไม่ได้นะ
มันมอง
มึงเข้าไม่ได้นะนี่โดนแล้วกูมีสายสิญจน์หน้าห้องกูมีสายสิญจน์หน้าห้อง
ไอ้กอนเจอแล้ว
พากูผูกให้กับมือเลยนะ
โอ้ ไอ้เจอเจอหนูแล้ว
เฮ้ยโอเคเพื่อนสวยเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยเขาบอกว่าให้หาเขาบอกให้หาหนูไปชุบยาพิษเอาไปตีละครั้ง
โอ้ย texture หนูโคตรได้
ตอนนี้กูอยู่ห้องห้องกลางอะ
ไหนวะ ไอ้กอนไอ้กอนเขาดู ไอ้กอนดูในห้องนี้แอบแอบก่อนแอบไอ้เหี้ยแม่ง texture หนูโคตรโคตรเท่เลยสัส
ส่งส่งต่อได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้วะไหนวะตอนนี้ชุบชุบยาพิษที่ไหนวะ
งั้นมึงตอนนี้มึง มึงมึงจะได้ยินเสียงหนูอยู่ป่ะ
ไม่ได้ยินแล้วนะ
ไอ้ไหนระวังไอ้ไหนระวัง
อยู่ที่กู
โอ้ยไหนเฉียวตัวหัวไปนิดนึง
โอ้โห
อ่าอ่าลองลองวิ่งหาอ่ะลองวิ่งหา กูก็เลยไปเป็นไอ้ที่ด้านหลังด้านหลังนี้ไม่มี
ทางนั้นแหละ ทางนั้นแหละก่อน
อย่าปิดตรงไหนจุ่มได้วะ
โอ้
ไอ้กอนเป็นไร
นั่นแหละกูบอกมึงแล้ว ไอ้บอกปิดประตูแล้ว
ไอ้กอน
เชี่ยเอ้า
ไอ้กอนไอ้เหี้ยทำไมเป็นกู ถ้าใช่ห้องนี้ก็ดีถ้าใช่ห้องนี้ก็ดี
ห้องนี้มันมีเขียนว่า control เพื่อย่องอะ
เออน่าจะเป็นห้องนั้นแหละอุ๊ย ทำไมเสียงเพลงมากูล่ะ ไม่ใช่แล้วโอ้โหพ่อมึงตายเย็ดเข้น
มึงเกิด
เย็ดเข้นกูจุกแล้ว
มึงตาย มึงตายในห้องเกิดเลยเหรอ
กูจุกสามพันเปอร์เซ็นต์เลยตอนเนี้ยกูจุกสี่พันห้าพันเลย
มึงอย่ามึงอย่ามึงอย่าตรงมาก็พอ
ห้องไหนให้กูได้บ้างเนี่ยโอ้โหกูเนียนไม่รู้จะเนียนยังไงละเอาสิมึงจะจับกูได้ไหมจะจับกูได้ไหม
ไอ้เปิดได้เลยแล้วไง
เฮ้ยมึงเข้ามาได้ไง <laughs> กูแอบได้ไงเขาบอกว่าห้องเกิดแล้วเดินไปทางขวาอ่ะกูไปละ
เดี๋ยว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 ทำไมสายสิญจน์ไม่ช่วยเขียนที่กูเลยวะ
อยู่ห้องตีระฆังไอ้สัตว์แล้วระฆังอยู่ห้องไหนวะระฆังอันใหญ่หรืออันเล็กวะไอ้เหี้ยมันระฆังหรือกระดิ่งไอ้สัตว์
ว้าว
มาดูวิ่งไปเลยนะ
ระฆังหรือกระดิ่งจริงกับเบลกูมาแล้ว
วิ่งไปไหน
เขาบอกระฆังอันใหญ่เลยนี่กูตาบอดแล้วกูมองไม่เห็นเนี่ย
ต้อง ต้อง ต้องต้องใช้สามคนหรือเปล่าวะ
คือมึงเห็นเลยใช่ปะมึงเห็นระฆังแล้วใช่ไหม
เออกูกดแล้ว
เห็นละครั้งแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูวิ่งไปหานะ
เออห้องเนี้ย
โอเคโอเคเราเข้ามาเดี๋ยวปิดประตูเข้ามาเข้าเข้าเลยปิดปิดปิด
มันมันเข้าได้นะระวัง มันเปิดเข้ามาเลยสัตว์
เอ้ยมันไม่เปิดเข้ามาหรอกมันถ้ามันไม่เห็นเราก่อนอ่ะอันนี้มึงเอาหนูจุ่มแล้วเหรอ
เออหนูจุ่มจุ่มอะไรจุ่มที่ไหน
เอาไอ้เหี้ยมันไม่ได้จุ่มยาพิษก่อนเหรอไอ้เหี้ยจุกไอ้กอนจุกเป็นวงกลมไอ้กอนจุกเป็นวงกลมไอ้กอนจุกเป็นวงกลมไอ้ชัดทิ้งกูหาพ่อมึงไอ้กอนไปหามึง
มาแล้ว กูไปแล้วไปไปแล้ว เฮ้ยมาเลยมาเลยมาเลย
มันไปหามึง
ไอ้บอสบอสไปหาไปหาห้องพีชได้ไหมหา
ไอ้ที่กูเดินกูเดินวนกูมาอยู่ที่เดิมแล้ว
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
กูมาห้องสายสิญจน์น่ะไอ้ห้องไอ้ห้องที่เรายืนรอแม่งอะ
อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอ้โหมึงขยันมาเหลือเกินไอ้สัตว์อย่าอึ๊บ อย่ากูจุกเป็นวงกลมกูเก่งนะกูเก่งนะไอ้สัตว์ <laughs> กูเก่งนะอย่า พอแล้วไอ้เหี้ยกูเหนื่อยแล้ว
หนูมันอยู่ไหนวะ
ไอ้กอนเจออุ้ยจุกจุกกับโอ้โหไม่กูไปแล้วกูผิดทางแล้วกูมาแล้วไอ้กอนอย่าอย่าก่อนก่อนถอยหลัง
อ๋อ
ไอ้กอนถอยหลังก่อน
มันจะไปช่วยเลย
มันกินหนูแล้ววะ
ไอ้เหี้ย ประตูใหญ่ก็อะไรวะไปทางซ้ายพอเจอประตูใหญ่ก็เปิดจะเจอบ่อยไอ้เจอบ่อเจอบ่อยาพิษ
เฮ้ย
แล้วเอาไอ้กอนทำไมตัวพับไปสัส
เฮ้ย
กูกำลังอ่านคอมเมนต์เลย
เฮ้ยมันเด็ด กูตัวจุ่มกำแพง
อันนี้ออกขวาเขาบอกให้ออกขวาเลี้ยวซ้าย ขวาซ้าย แล้วก็ซ้าย แล้วก็ตรงอ๋อนี่ไงไอ้สัตว์ กูเจอแล้วอันนี้แน่ๆ
มีอีก เร็ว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 
อันนี้แน่ๆ ไอ้สัตว์โอ้วิ่งตั้งนาน
โอ้
โอ้ชัดเจน
ไม่เคยเจอห้องนี้เลยมันไปได้ไงวะ
นี่คืออ๋อมันอยู่ในบ่อน้ำนี่หว่าพิษ
ไม่กูเจอแล้ว นี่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 
ไอ้ที่วิ่งมาตั้งนานไม่เคยเจอเลยโอเคเอาเอากด เฮ้ยเอาว่ะได้แล้วได้ได้ได้หนึ่งตัวแล้วได้หนึ่งตัวแล้ว ไอ้ยี่คนในไลฟ์แม่งดีใจกันใหญ่เลยไอ้สัตว์ไอ้ยี่นี่กูโง่ขนาดนี้เลย
เราหลงเราวิ่งวนนะ
แล้วไงอ่ะแล้วไงแล้วไง
เอาเอาไปตีระฆังไงไอ้ห้องระฆังอะห้องระฆังที่มึงไปตอนนั้นอะ
แล้ว โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
ระฆังทางไหนวะกูจำไม่ได้ละ
ทางนี้แหละทางนี้แหละ
ไอ้นี่นี่นี่
ทางนี้แหละ
นี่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 
อยู่นี่อยู่นี่ เออเออเอาเลยกดเลยกดเลยดี
โอ้โหสาม
โอ้โหแม่งสามตัวเลยเหรอ
โอ้โหหนึ่งครับสาม
กูดูว่าอันเดียวไอ้เหี้ยไอ้ไหนฟังเสียงหนูด้วยมึงเอาหูเนี่ยอุ้ยเจอแล้วได้ยินแล้วไอ้ไหนห้องขวากูห้องนี้ห้องนี้
เออมึงเอาเลยกูกูแอบแล้ว
นี่ไงไอ้หนูเวรตะไลมานี่มาไอ้สัตว์หนูแม่ง
ผีมาแล้ว
ตัวใหญ่ชิบหายเลยไอ้เหี้ยมันดูตัวเท่าบ้านเลยไอ้สัส อ่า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 กดกดกดนะ
เอาไม่เป็นไรไปดูฮะ
อ่าได้แล้วหนึ่ง
ไปแล้วไปหามึงแล้วมันไปหามึงแล้ว
ไปแล้วไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว อุ้ยมาหากูเหรอโอเคโอเคแอบก่อนแอบก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นใช่เหรอมึงลองเอามึงเอาไปดูดิมึงไม่มีหนูอะกูมีนะกูมีของนะมึงไม่มีอะ
อยู่ที่กู
โอ้โห
มันยืนจ้องหน้ากู
อะไร
สาวน้อยยืน
ไหนวะสาว
มันยืนจ้องหน้ากูอยู่มัน
แคมป์เลยเหรอ
สาวน้อยแล้ววะ
ยืนจ้องหน้ากูอยู่
<laughs> แต่กูต้องเข้าห้องเนี้ยไอ้กอนกูมึงว่ากูเข้าได้ปะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
โอเคเข้าไปได้นะ
มันไม่รู้
กูเชื่อมึงนะ
ไม่ไม่รู้
มันไม่เดินว่ะมันบั๊กแล้วบอสบั๊กแล้ว
เออกูกูค่อยๆอยู่โอเคบักนะบักบักเออ
ไอ้บักจริงวะ
เออบักจริงบักจริง <laughs> บักจริงก็ดีบักจริงก็ดีแล้ว
เฮ้ยมันบัก
ไอ้เหี้ยบักก็คุยเลย
โอเคกูรอมึงอยู่ห้องเกิดแล้ว
อ๋อมันกินอยู่มันกินอยู่มันกินหนูอยู่มันกินหนูอยู่
อ๋อไม่ทันเหรอ
มึงหาหนูก่อนผีช่างแม่งแล้วตอนนี้ผีไม่กลัวแล้วผีมันผีมันโง่
ตรงตรงตรง
<laughs> ผีมันโง่ไอ้ก้อนอย่าไปกลัวไอ้ก้อน ไอ้ก้อนห้องไหนวะห้องนี้มีสายสิญจน์ห้องนี้ห้องนี้ มีผีบักผีบัก
ไหนเอามึงอยู่คนละห้องกับเอาต่ออยู่
ไม่กูอยู่กับมึงไงแต่ผีบักผีบักอยู่ไอ้ก้อนเจอไอ้ไอ้ไอ้นายเจอหนูแล้วเหรอ
อ่า
เจอแล้วเจอแล้ว
โอเคโอเคสวยสวยอันนี้ไงกูกูดัก
แล้วทางอยู่ไหน ทางอยู่ไหน
กูดักผีอยู่ผีผีมันบักอยู่
โอเค
มันจะถ้าเกิดมันวิ่งไปหามึงไม่ต้องตกใจมันวิ่งไปแดกหนูเชื่อกู กดเลยเออสวย
นี่ไปแล้วไปแดกหนูแล้ววาร์ปด้วยนะ
ไปแล้ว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 มัน warp มัน warp ไปหาหนูเลยเออว่ะมัน warp ไปหาหนูเลยอ๋อไปแล้ว
มันหายไปเลยไม่ได้วาร์ป
เออว่ะแม่งตายเลยว่ะ
มันอิ่มแล้ว
เอาได้อันนี้กูทำอะไรเนี่ยอ่ะนี่ไงแปลว่าอะไรจบเกมแล้วไง จบแล้วดิ
โอเคออก
ออก
เออออกออกไปจบแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ย
นี่ประตูนี้เปิดได้
อุ้ยตอนแรกเปิดไม่ได้อุ้ย
เฮ้ยเปิดได้แล้วไอ้เขาดาวอะ
เอ้าเหี้ยแล้ว
มีนับถอยหลังด้วยเหรอ อุ้ยนับถอยหลังแปลว่าอะไรกูไม่รู้แอบก่อน
นับถอยหลังอะไรเฮ้ย
<laughs> นับถอยหลังชื่ออะไรวะ
น้องหุ่น
อ๋อ
อ๋อ
มาหรือเปล่า
นับถอยหลังพาเข้าแมปไอ้สัตว์
โอ้โห
ตกใจเลย
แม่งมาอีกแล้วแล้วอีดอก
นี่มันโผล่มาบอกว่า อา ด้วยไอ้ก่อน มึงการที่จะหลอกกูโดยใช้หนูกันเหรอ
โอเคกูลง
อย่าแม่คุณได้ตั้งค่าไมโอตั้งค่าเฮียแล้ว <laughs> แปลอะไรมาให้กูเนี่ย
ตั้งค่าไมโอเหรอ
เออไมโออะ
โอ้โหแล้ว
โอ้เยส
อุ้ยอะไรอุ้ยอ๋อต้องวิ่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 งไอ้สัตว์กูไม่รู้ไอ้สัตว์ไอ้ก้อนเปิดประตูไอ้ไหนเปิดอ๋อเอา
ต้องหนีว่ะหนีว่ะหนีว่ะ
อ่ะ
เอาแตก
อ่ะ
ตายหมดเลย
เอาตายห่าหมดเลย <laughs> เอาตายห่าหมดเลยเหรอ
เอา
ไปวิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้ไอ้กูวิ่ง
เอาวิ่ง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 
ผ่านเลยสัส
วิ่ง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 ไอ้ก้อนเปิดไอ้ก้อนเปิดไอ้ก้อนเปิดเปิดด้านไหนโอเคโอเควิ่งวิ่ง
ไปแล้วไปแล้ว
ระวังระวังหนวดระวังหนวดระวังหนวด
วิ่งวิ่งวิ่ง ระวังหนวดระวังหนวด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 นี้แม่งซนหนวดนี้มันซนใจเย็นมามามากูหนีกูหนีทันเดี๋ยวกูเปิดให้เดี๋ยวกูเปิดให้
จะเข้าเหรอ โอเคโอเคโอเค
เปิดเปิดแล้วเปิดแล้วออกออกไปไปไปมาดูเพื่อน มาดูเพื่อนไอ้เหี้ยหนวดแม่งตบกูไม่หยุดเลยไอ้เหี้ยโอ้ยมันตบกูอีกแล้ว
ติด โอเคกูไปแล้ว
มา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 อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้หนวดแม่งนี่อย่าตบกู
อยู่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 
จะถึงแล้วกูจะถึงแล้วกูเหนื่อยกูเหนื่อยกูหอบโอ้โห้
ไอ้บอสไอ้บอส โอ
โอ้โหไอ้กอน
อ้าววิ่งต่อวะเนี่ย
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
วิ่งต่อวะ
กูไม่รู้มันมองกูด้วยไอ้กอนมันเดินไปชนดิชนได้ปะวะ เฮ้ยชนไม่ได้อะ
อะไรวะเนี่ย มันสูงเกินไปเลย
ไอ้เหี้ยแม่งยังหลอนเลย <laughs> แม่งโคตรหลอนเลย แม่งมองหน้ากูอย่างนี้เลยอะ
วิ่งมาวิ่งมา
โอเคเฮ้ย
โอ้เหี้ย
นี่แก
อะไร
มึงเป็นคุยอะไรสัตว์เจ็ดแม่ต่อยกูไหม
อะไร เออเหี้ยมันมีแต่หน้าไม่มีแขนนะกูมีแขนกูมีหมัดนะกูต่อยนะต่อยหน้าบินเลยนะอย่านะ
เหี้ย
โอเคโอเคไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นรอรอกูด้วยรอกูด้วย
โอ้ย อีกแล้วเหรอ
อุ้ยไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้โห
<laughs> มึงจะอยู่ทุกที่เลยหรือไงเนี่ย
กูพอไม่ติดหรอก
โอ้
นี่เปล่ามันให้เรามาดูจู่ไอ้
โห
skeleton นี่เปล่า
หอมเป็นแท่งอ่ะคุยเรา
เออ นี่ไง
แม่
เฮ้ย
แล้วมัน
งเอ้ยไอ้ไอ้ไหน
ทำไมกูบินได้อะ
อยู่ไหน
ไอ้ไหนจะมึงลอยไปดูนะ
เอ้ยกูลอยได้
ทำไมกูบินได้อะ
เฮ้ยกูอยากลอยบ้างอะโอ้ยโอ้ยอ๋ออ๋อกูก็ลอยได้ว่ะแม่งโดนละโดนจูงัดละโดนจูงัดละ
<chuckles>
เริ่มเริ่มทันเล่นแล้วเหี้ยพอละ
เอาละ
เฮ้ยไอ้บอส
ไอ้
อะไร
อีเงียบเฉยเลย
ไปแล้วกูไปแล้ว
เสียงหายแล้วอุ้ยไอ้กอนพระจันทร์มึงเห็นพระจันทร์หรือเปล่า
จัดโซเตอร์ก็โหยากสูงยังเลยพี่ชาย
เออพระจันทร์โซอิเตอร์ว่ะ อุ้ยทำไมเสียงหัวใจมาอีกแล้ววะ
หัวใจ
เฮ้ยเสียงหัวใจอะไรอะเฮ้ยซ่อน
หลบเหรอ
ซ่อนเอากูซ่อนนี่แล้วเอากูซ่อนหลังหินโอ้โหยัดเค้นแม่งตัวเบลเลอร์เลยดิ
โห ต้องซ่อนในย่าชิบหายกูซ่อนตกบันไดเนี่ย
แม่งตัวเบลเลอร์เลยดิ มึงแอบในไหนอะเฮ้ย
ชิบหายเจอกู
เอากูเป็นอะไรอะ
หรือกูวะ
เอากูแตกเหรอกูตายเหรอ
เอ้ยมันมองไม่เห็นกูเหรอ
แล้วกู อุ้ยเอา
ใครโดนอ่ะ
อ๋อต้องแอบแบบนั่งลง
เอาแล้วกูถูกด้วย
ไอ้เหี้ยเอ้ย กูโดนแล้วน่าจะต้องข้ามฝั่งอะข้ามฝั่งเห็นปะต้องไปทางซ้ายอะเพื่อนมันจะมีทางไปอยู่อะน่าจะใช่นะแต่ต้องไปแอบในพุ่มมาตอนเนี้ยเดี๋ยวกูลองวิ่งไปแอบในพุ่มไอ้กอนเป็นไงบ้างแอบเนียนปะตรงนั้นดีปะ
เนียนอยู่เนียนอยู่
เออพุ่มพุ่มเยอะหรือเปล่าพุ่มเยอะหรือเปล่าอุ้ย
โอ้โห
ไอ้บอสไอ้บอส
อย่าไอ้กอน
ลุกอยู่แล้ว
<laughs> ใกล้ใกล้ใกล้มึงจัด
ลุกอยู่แล้ว
ใกล้มึงจัด ไม่เห็นกูหรอกอย่านะ โอเคโอเคไปแล้วไปแล้วไอ้กอนดูกูไปแอบด้วย
วิ่ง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 
ไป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 ทีละ step ทีละทีละ step ทีละ step กูไปดูดิกูไปดูดิกูไปทันกูไปทันไอ้กอนกูไปทันเชื่อกูไอ้กอนรอหนูด้วย
เบียดกันเบียดกันเบียดกัน
โอเคโอเคโอเคช่วยกันช่วยกันชิดแล้วชิดแล้วแม่งขึ้นมาแล้วแม่งขึ้นมาแล้ว เนียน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 
โอ้โ
โอ้โห
เขาบอกให้อยู่นิ่งๆเขาอยู่บอกให้อยู่นิ่งๆนะพี่กรณ์นะ
ห
ไอ้เหี้ยมันรีบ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 หลบไปดิไอ้กอนไปแล้วไอ้กอนไปแล้วไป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  หินหินนี้หินนี้เออดีดี
ไปเลยตรงไปยาวตรงไปยาว
ตรงยาวอ่ะตรงยาวโอเคโอเคไอ้กอนไอ้กอนไอ้กอนไอ้พุ่มนึงไอ้กอนทันปะวะยัดเค้น
ไปได้เลยเหรอ ไปเลยไปเลยไปเลยกูกูไม่น่าทันแล้ว
อ้อ กูมาแล้ว กูทันโอ้โหเวียดแม่แอบในพุ่มไม้กูกระตุกเลย เหี้ย แอบในพุ่มไม้แล้วกูกระตุกเลย
โอ้โห โผล่นี้บอส โอ้โห
อุ้ยโอ้โหไม่ผ่านหน้ากูไปเลยไม่ผ่านหน้ากูไปเลยโอ้โหไม่
โอ้โห ไม่กระตุกกูอย่างนี้
ไอ้เหี้ย แม่งหน้าเบลอเลยไอ้สัส โอ้โห
ไอ้ก้อน
โอ้โหผมแม่งโดนหน้ากู
ไอ้เหี้ย แม่งก้มลงมาจะจุบหน้ากูอยู่แล้วอีกนิดนึงจะอมให้กูด้วยเนี่ยไอ้สัสทางไหนวะอ๋อของกระดูกไปด้วยไปด้วยไอ้ไหนกูจะไปทันไหมเนี่ย
กูก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้น้อง
กูไปกูใช่ไหมเนี่ยแล้วกูต้องแอบไหมเนี่ย
เฮ้ยกูไม่ทันว่ะ รอกูด้วย
ไอ้กอนเอ้ยไอ้ไหนไอ้ไหนเดี๋ยวรอไอ้กอนก่อน อุ้ยไอ้เชี่ยไม่
มอบมอบมอบ
เอามอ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 โอ้ยไอ้เหี้ยกูโดนไอ้สัตว์เอ้ยไม่ทันเขาบอกให้วิ่งยาวโอ้โหกูเกิดไกลเป็นร้อยไมล์อ่ะไอ้สัตว์ กูเกิดไม่กูเกิดไกลเป็นร้อยไมล์เลยไอ้กอน
บอสเรากูด้วย
วิ่งยาวใช่ไหมวิ่งยาวใช่ไหม
รอเหี้ยแล้วอ๋อมึงก็ตายเหมือนกันเหรอ
<chuckles> กูไปกับมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยนั่นก็ตายเหมือนกันด้วยวะก็คือถ้าเกิดว่ามันก้มตรงนั้นอะแล้วเราวิ่งเลยเราวิ่งยาวๆเลย
เขาจะเอาเฮียสามสิบวิวะ
โอเคโอเค กูก็ไม่รู้เหมือนกันช่างแม่ง
กูกูกูถึงละ
ไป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 เลยไปเลยกูวิ่งเลยชิ้นนี้ไปเลยแล้วกัน
ไอสัตว์ normal มีอะไรจำกัดอีก
วิ่งเลยทันปะวะแอบนู่นแม่งเลยไอสัตว์กูโลภละกูชักจะโลภมากแล้วไอ้กอนตรงนู้นเป็นไงบ้างเพื่อน
โหลมเย็นว่ะ
ลมเย็นเลยเหรอมึงอันนี้ก็มึงผ่านแล้วเหรอ
จะลาดละ อย่าง
เอาแพ้ไอ้เหี้ย
อ้าวเนี่ยแพ้ละ มีแพ้ด้วยเหรอเกมผีกูเพิ่งรู้
เอากูมาเกิดไหนอะ
ดูว่ามันบังคับผ่านวะ
เฮ้ยเออว่ะอาจจะบังคับผ่านก็ได้นะเราเราอาจจะเล่นโง่เกินไป
ไม่ใช่ว่ะ เราเข้ามาได้แล้ว
<laughs> เราอาจจะเล่นโง่เกินไปไม่บังคับผ่านแล้วไอ้เหี้ยโอเค
แต่ว่าถึงถึงคนเดียวมันก็ถึงเลยดิ
ก็ไม่รู้กันเมื่อกี้คือมึงถึงแล้วเหรอ
เอามึงถึงเหรอ
เออถึงแล้ว
เฮ้ยไอ้กอน
แล้วมันเขาดาวน์ใช่ปะ
ไอ้กอนแม่งเก่ง
เออวิ่งมา
โอ้โห
เกินไป
วิ่งวิ่ง
เฮ้ยไอ้เหี้ยวิ่งอะไรวะอะไรวิ่งอะไรวิ่งอะไร
วิ่งที่กูเนี่ย
วิ่งอะไรวิ่งอะไรอะไรข้างหลังกูโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งเอาหน้าไถมาแล้วมันเอาหน้าไถมาไอ้
เอาไปดูดิโอ้โห
ไอ้หมอช่วยกูด้วย
ไหน
โอ้โหแล้วกูจะเหนื่อยกูจะเหนื่อย
รอเหี้ยแล้วกูวิ่งแล้วโอ้โหกูวิ่งแล้ว <laughs> กูพยายามชาวแวบไปดูอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยน้ำหน้าอาบเลอร์เลย
ไอ้หมอช่วยกูด้วย
<laughs> หน้าเบลอเลยโอ้โห
โอ้ ค่อยยังชั่วหลังกูอะเมื่อกี้กูพูดได้อย่างเดียวใช่ไหมบอส
เออไม่ทันตั้งตัวอุ้ยไอ้ไอ้ไอ้นั่นหุ่นอะไรมึงเห็นไหมเนี่ย
คุณไลกาหรือเปล่า
เออจะเป็นแค่หุ่นไล่กาไอ้กองมึงระวังมันลงมามีซัมติงกับมึงนะ
เฮ้ย
ไม่มีหรอก
ยักษ์หรือเปล่า
เออ
มีดอกไม้มีดอกไม้
อาจจะเป็นแค่ไอ้นี่รูปปั้นยักษ์ตอนแรกที่เราเห็นในห้องอะ ไอ้ตัวนี้มีทางขึ้นนะขึ้นได้ด้วยอุ้ยพอดีเลยก่อนขึ้นมาตรงเนี้ย
จะขึ้นไป
หัวพอดีเลย
เฮ้ยมันให้มึงเข้าบ้านนี้เปล่าไอ้บอส
เอ๊ะมันต้องหาอะไรมาวางหรือเปล่า
เอาอะไรคันโยกเหรอคันโยกวางด้วยก่อน
เข้าไม่ได้
<laughs> คันโยกแบบโยกอ่ะอึกอึกอึกใช้มือโยกอ่ะ
เออ
โลกแบบหรือเปล่า อุ้ย
โอเค
นี่
อุ้ย
เออ
เราเล่นมุกเสื่อมอ่ะ <laughs> แม่งจี๊ดเลย
ไม่เป็นไรไม่มีใครเข้าใจหรอก
ประตูนี้ประตูนี้
อันนี้ประตูอ่ะเปิดดิเฮ้ยมันเป็นห้องแบบแบบแบบมันวนอย่างนี้อีกแล้วอะมีคนบอกว่าจะเจอยักษ์นะ
รีบจุดทำไม มีพัด
อ่ะ
โอ้ยน่ากลัวว่ะ
ยักษ์อะยักษ์ยักษ์ไหลหรือเปล่ายักษ์ไหลอะ เอาละ
หรือว่ารูปปั้นวะ
ยักษ์คิวหรือเปล่า
เอออาจจะเป็นยักษ์คิ้วแล้วโอ้ยตัวนี้มีบันไดเนี่ย เอ้ยมีคนบอกให้ให้จำรูปนะ เขาบอกตรงนี้ยากให้จำรูปอะไรสักอย่างเนี่ยอันนี้อันนี้ให้กูสลับของเหรอวะหรืออะไรสลับรูปสลับของหรืออะไรเอ้ย
รู้ไหม โอ้ยเหี้ยพี่กรณ์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะ อะไรอะ
อ๋อไอ้เชี่ย
อืมทิกเกอร์ผีเหรอ
อะไรอะ
กู
ไอ้เหี้ยกูตกใจเลยมึงอยู่ไหนกันเนี่ยเฮ้ยเอากูไปด้วย
ชั้นล่างชั้นล่างชั้นล่าง
ไอ้เหี้ย
ชั้นล่างเลยวะ
ห้องกลางห้องกลางห้องกลางเออ
ไอ้ควาย
อ๋อโอเค
ไอ้สัส
เออประตูนี้ยังไม่ได้เปิดไงกูเลยจะมาเปิดซะหน่อย
งั้นเดินไปอีกวะอ่ะไปไปไปลองเดินไปก่อนลองเดินไปก่อนอาจจะยังไม่ใช่ตรงนี้เขาบอกให้หาตัวตาเดียวอะ
ห้องนี้มีสะพานวะ
อันนี้คือ
ไอ้เหี้ย ลองเดินหาดิ
แต่ว่าตัวตาเดียวมันคุยได้ใช่ไหม
มีฮอกหรือเปล่าอาจจะเป็นมีฮอกเปล่านี่ไงมีฮอกกูเจอมีกูเจอมีฮอกแล้วเนี่ย
มันคือออฟใช่ไหม เฮ้ยเสมอ
<laughs> ไอ้เหี้ยได้แหละโอเคกูกู skip skip เอาเลย
คาเนโอะวะ
อ่ะอันนี้กูรับเลยเหรอ
คาเนโอะอะไรวะ
พูดคุยกับเคเคโนไคโนตรงไหนวะอาจจะยังไม่สุดแค่นี้ไงอันนี้อาจจะยังยังไม่ใช่ตรงนี้อ่ะแล้วกูไปไหนต่อไอ้เฮียนั่นนกเหรอวะนกหน้าตาเป็นงี้เหรอไอ้เฮีย
เชนนิโกเนี่ย
ดูทรงไม่น่าใช่
นกอ๋อนกหัวกะโหลกน่าจะเป็นนกหัวกะโหลกปะวะ
หัวกะโหลกอ่ะ
เอออ่ะประตูนี้ปะไม่ใช่ไอสัตว์ไปทางไหนวะนี่ไงเฮ้ยอะไรอะ
อันนั้นมันเปิดนี่ได้ไหม
ไอเนี่ย
มึงเช็คเนี่ยบ้านเช็คทุกบ้านเดี๋ยวว่าเปิดประตูได้
มันมองกูด้วยเนี่ยไอ้ที่นี่ปะ อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งอ๋อมันกระโดดไอ้เหี้ยกูตกใจอ๋อไม่ใช่มันแหงนมองกูไอ้สัตว์งั้นกูลึกลึกลึกให้สุดซอยเลยกูว่าห้องเนี้ยเนี่ยมา ค้นหารหัส
อันนี้ อะไรดูที่
อ่ะลองไปหาลองไปหาไอ้เคียเลยก็เลยไปเป็นอ่ะลอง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 เปิดบ้านดิ ไอ้เคียแม่งมีผีอยู่ทุกซอกทุกมุมบ้านเลยว่ะเขาบอกให้หายักษ์เพื่อรับ
กุญแจ
quest แล้วยักษ์อยู่ไหนวะ
ยักษ์คิวหรือเปล่า
เราเรารับแล้วนี่ตาเดียวอ่ะ
อุ้ย ไอ้เคียนี่ดียักษ์อะเนี่ยกูเจอเนี่ย
ใช่โหยักษ์แดงนะ
เออตัวเบลอเลยว่ะมึงลองเดินไปคุยดีก่อน มันจะจับมึงแดกแล้ววะไอ้เชี่ยยักษ์มีหนวดด้วยตัวนี้
ไหน ไปได้วะ
ไอ้เชี่ยขนาดหนวดหนวดจะขนาดนี้ตรงอื่นนะ ขโมยลูกนอกสมรส
แล้วดวงวิญญาณไอ้ที่นั่นคือตัวใคร
โดยแม่มดตาบอด
ขโมยลูกนอกสมรสคืออะไรวะ
กูก็ไม่รู้แม่งขโมยเฮียอะไรเนี่ย
มึงรับมากี่รอบเนี่ยมึงรับเควส
กูรับ quest ละ
เฮ้ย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 
เอ๊ะ
เฮ้ยอะไรมึงเฮ้ย แอบแอบหลังยักษ์ดิมึงแอบหลังมึงแอบหลังยักษ์ดิมึงแอบหลัง
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยผมได้ครับพี่
ยักษ์ดิ ยักษ์ยักษ์ช่วยกูด้วย ยักษ์ไล่ใส่แม่งก็ได้เอาดิ
เฮ้ยมึงจะนั่งเฉยๆไม่ทำเชี่ยอะไรเลย
เออไอสัตว์มึงมาถอดจงถอดใจตรงนี้
หรือหรือหรือว่าวิญญาณไอ้เหี้ยนี่วะพาวิญญาณนี้ที่นี่มาหายักษ์
เออมันเดินมาได้
กูก็ไม่รู้ไอสัตว์ตัวมึงใหญ่ขนาดนี้มึงไม่ทำเองวะไอสัตว์มึงให้มนุษย์ตัวเล็กๆสามตัวมันทำอู้หูก้อน <laughs> เขาบอกว่าให้ไปที่บ้านแล้วค้นหารูปทั้งหมดครับแอบใต้หลังคาได้
บ้านไหนอ่ะ
เออบ้านไหนวะ
บ้านเก่าอะนะไอ้ยนี่ไงเปิดเปิดได้
กูไม่รู้ เอาเปิดได้แล้วเหรอเออ ไปที่บ้านแล้วค้นหารูปให้หมดเหรอ